หวังอี้ป๋อนะ มางานพรมแดงมาเลี้ยงงานครบรอบ สิบห้า ปี วาย เอช Entertainment งานใหญ่นะ งานใหญ่อลังการ มาในลุค มาในลุคของวินเซนต์นะ ที่เคยรับบทโดยจอห์นทราโวลตานะครับ เออ มาแบบใหม่นะ เออ cover มา เพราะฉะนั้นก็จะเจอรองเท้าขู่คีบ มากางเกงขาสั้นเสื้อยืด เป็นงานพรมแดงแบบ relax เป็น cover ไง เป็นคอสเพย์ไงเธอ นึกออกไหมล่ะ เป็น เป็นธีม แต่หน้าหวังอี้ป๋อก็คือมาได้ไง เข้าใจยัง เออ โคฟเป็นใครก็ได้ไม่เป็นไร นะ <laughs> หล่อไง นึกออกไหมล่ะ อืม หล่อๆคุณนะ ไม่เป็นไร มันก็เป็นแบบใหม่ อาจจะไม่คุ้นชินนะ